สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำต้มจืดกันค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็เตรียมเนื้อสัตว์ หมูไก่หมึก ลูกชิ้นนะคะ แล้วแต่จะใส่เลย พริกไทย กระเทียม รากผักชีน้ำมันพืช ซีอิ๊วขาวน้ำปลา น้ำตาลผงชูรส ฟักแฟงต้นหอมผักชีค่ะ ขั้นแรก โขลกพริกไทยให้ละเอียดนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมลงไป ตำให้เข้ากัน ให้ละเอียดนะคะ จากนั้นจึงใส่รากผักชีลงไป ตำในครกให้ละเอียดค่ะ นำส่วนผสมที่ตำเสร็จแล้ว ไปใส่ในเนื้อสัตว์นะคะ เคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำหม้อตั้งไฟ แล้วใส่น้ำมันพืชลงไป เมื่อน้ำมันร้อนจึงใส่กระเทียมลงไปค่ะ เป็นกระเทียมที่ตำแล้วนะคะ ใส่ลงไปพอกระเทียมเหลืองนะคะ จึงเติมน้ำลงไปค่ะ ปิดฝารอกระทั่งน้ำเดือดนะคะ จึงจะใส่เนื้อสัตว์ที่เราคลุกกับพริกไทยที่ตำกับรากผักชีกับกระเทียมแล้วนะคะ จากนั้นน้ำเดือดอีกครั้ง จึงจะใส่ส่วนประกอบอื่นค่ะ เช่นฟักแฟงหรือลูกชิ้นนะคะ รอจนน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่ง จึงใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ แล้วปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำตาลนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ซึ่งใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูต้มจืด อาหารของวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ